สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เรามาพบกับแอปพลิเคชันนะครับ Crypto Tab Pro นะครับ เป็นแอปพลิเคชันขุด Bitcoin นะครับ ผ่าน Android หรือว่า iOS นะครับ ตรงนี้นะครับจากเดิมนะครับ ผมมีกำลังขุด จากสมาร์ทโฟนผมนะครับ 900 กว่า hash นะครับ ตอนนี้ทำการซื้อแรงขุดนะครับคูณ 10 ตอนนี้แรงขุดกลายเป็น 9,000 กว่า hash นะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถเพิ่มกำลังขุดเราได้อีกนะครับ โดยการกดกรอบสีเขียวๆนะครับ ตรง need more mining power นะครับ กดปุ๊บ ก็จะมีราคาและ จำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้รับเพิ่มอีกนะครับ ของกำลังขุดนะครับ ถ้าเราซื้อบวก 20 เซนนะครับ ก็จะเสีย 71 บาทนะครับ ต่อเดือนนะฮะ ถ้าเพิ่ม 40% จะเสีย 150 อีก 150 บาทนะครับ ต่อเดือน ถ้า เพิ่มอีก 60% นะครับ จะเสีย 200 บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็ 80% 275 บาทต่อเดือน ถ้าเพิ่มอีก 100% นะครับ ก็จะเป็น อีก 350 บาทต่อเดือนนะครับ รวมแล้ว 200% ก็ประมาณ เกือบ 800 บาทครับ ตรงนี้ต่อเดือนนะครับ สำหรับใครที่สนใจจะขุดด้วยการซื้อแรงขุดเพิ่มนะครับ ก็สามารถกดฟังก์ชันนี้ได้ครับ แล้วกด confirm นะครับ ในส่วน Your Balance นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของ Bitcoin ที่เราขุดได้นะครับ ปุ่ม Withdraw BTC นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มสำหรับกดถอนเงินนะครับ Referral Total นะครับ ตรงนี้เป็นสำหรับ จำนวนที่เราส่งลิงก์แนะนำไปนะครับ มีแต่ละเลเวลแยกออกมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ลิงก์ ID นะครับ เป็นลิงก์แนะนำของเรานะครับทำการแชร์นะครับ ตรงนี้เป็นการจอย กับ Crypto Tab นะครับ ทั้ง Facebook Telegram Instagram Twitter และ YouTube นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ที่จะขุด Bitcoin ด้วยแอปพลิเคชัน Crypto Tab Browser หรือ Crypto Tab Pro นะครับ ใน Android หรือ iOS นะครับ ก็สามารถทำการโหลดได้ที่ App Store นะครับ และก็ทำการซื้อแอปนะครับ ประมาณ ตอนผมซื้ออยู่ประมาณ 70 กว่าบาท นะครับ สำหรับใครที่เป็นแฟนช่อง Channel ผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้กับแอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ และใครที่สนใจแพลตฟอร์มลงทุนนะครับ อื่นๆนะครับ สามารถติดตามช่องของแอดมิน และทำการขอข้อมูลเพิ่มเติมได้กับแอดมินนะครับ สวัสดีครับ